สวัสดีครับน้องๆ การอ่อนหวานต่อผู้อื่นเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ และสมบัติของผู้ดีในวันนี้เสนอตอน ผู้ดีย่อมอ่อนหวานต่อผู้น้อย ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
ฮะ นั่นพวกรุ่นน้องที่โรงเรียนนี่ สวัสดีจ้าเด็กๆ
หนูเอาขนมมาฝากค่ะพี่สายน้ำ ตอบแทนที่พี่สอนหนูทำการบ้านเมื่อวาน
ขอบใจจ้า พี่สายนะ ถ้าวันนี้สะดวกช่วยหนูทำงานฝีมือทีนะคะ ทำไมเด็กๆพวกนั้นไม่สนใจฉันเลยอ่ะ
<laughs>
ฉันอุตส่าห์ทักทายเขาก่อนแท้ๆ
ใบตอง เด็กที่ไหนจะไปอยากสนใจเธอล่ะ เมื่อวานก็ไปแกล้งเขา วันก่อนก็ไปดุเขา แล้วยังชอบไปแย่งขนมเขากินบ่อยๆอีก
แหมก็ฉันโตกว่า พวกนั้นเป็นเด็กก็ต้องตามใจฉันสิ
ใบตอง ถึงเขาจะเป็นเด็ก แต่เธอก็ควรอ่อนโยนกับเขา ดูสายน้ำสิ เขาไม่เคยทำแบบเธอเลยนะ สายน้ำใจดีกับเด็กๆ แล้วก็คอยช่วยเหลือพวกเขาตลอด ขนมที่เธอแย่งน้องเขากินบ่อยๆน่ะ สายน้ำกลับชอบเอามาแจกเสียด้วยซ้ำไป
คือวันนี้พี่เอาขนมมาฝากด้วยนะ พี่หัดทำอยู่เมื่อคืน ตั้งใจจะเอามาให้พวกเราลองทานกันจ้ะ
ขอบคุณค่ะพี่ใบตอง
ค่ะพี่ใบตอง สายน้ำก็ลองทานดูนะ ฉันทำมาเผื่อด้วย ขอบใจจ้า ถ้าอร่อยแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะทำมาให้ทานกันอีกนะ เก่งจังเลยนะใบตอง